الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
แล้วแต่ให้น้องทำเองก็ได้ แล้วแต่เลยอ่ะให้วางแผนก่อนนะให้วางแผนก่อน 20 วิ โอเคนะ
ยังไงนะยังไงนะ
อะไรวะ อะไรนี้
น้องผู้หญิงชื่ออะไรนะ
แต่รู้ว่าจะ
ชื่อเนี่ย ยังไม่ต้องเขียน ยังไม่ต้องเขียน
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย นี่ย้าย
เพื่อความเป็นหนึ่งปองอะไรหนึ่งปองดองอะไรอะของอิสลามอะไรอะไรเขาเรียกความ
สาม
ยิ้มยิ้มยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อย
เดี๋ยว พอหนึ่งสองสาม
ยกตัวอย่างเลย ขอละครหนึ่งเรื่อง บทลงโทษแบบไหนและวิธีการพูด
นี่ครับนี่คือ จาก นี่คือเด็กชมรมมุสลิมเราครับที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ จากปากีสถานครับชื่อยาวิสครับ นี่ครับแกก็ มีความบอกว่าแกรู้สึกดีมาก รู้สึก happy มากครับ รู้สึกว่ามีความสุขมากที่มาค่ายในครั้งนี้นะครับ ซึ่งแกเองก็ไม่คาดคิด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแกก็พยายามจะทำให้เต็มที่ที่สุด แกก็ได้รู้ว่า มุสลิมที่นี่เป็นยังไง อิสลามที่นี่ เกิดมาได้ยังไง แกมีความรู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่า feeling มากครับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ very very happy
Yeah.
เสร็จปั๊บอินชาอัลลอฮ์เขาอยากจะทำ ปีหน้าอินชาอัลลอฮ์เขา
And inshallah.
ถ้ามีโอกาสเขาจะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศประมาณนี้ แกก็พยายามที่ดีที่สุดแล้ว แกก็ได้สอน basic อย่างเช่นอ่านอัลกุรอานวิธีละหมาดให้เด็กๆ ประมาณนี้ครับ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ
Yeah, and this is also our duty. As a Muslim, it is my duty that I spread about knowledge to other people. I teach to other people about Islam. This is the part of our life. We have to know about Islam.
วิดีโอวิดีโอโอเค
We learn about Islam, and we also spread. We also teach Islam to other people. It is our duty as a Muslim. It is my duty, and I am very happy I came here, and also I make a good part of your group.
โอเคครับ
Thank you.
ผม
Assalamu alaikum.
ครับผม นี่แกก็ได้บอกว่า แกก็ได้ลอง ฝึก ลองใจเด็กที่นี่ครับ ลองฝึกเกี่ยวกับ practice แบบ พวกอย่างเช่นวิธีแบบอ่านกุรอานอ่านยังไงลองเลยครับแกสอนแกใช้ระบบของแกเลยนะแกพยายามจะ ให้เด็กพวกนี้ให้ได้โดยเวลาที่แคบๆแกพยายามจะทำให้ดีที่สุดนี่เป็นสิ่งที่แบบเขาบอกว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมากรู้สึกดีใจมากที่แบบสัมผัสบรรยากาศประมาณนี้เขาก็ไม่คาดคิดว่าที่จะได้เจอประมาณนี้บางครั้งเขาคิดว่าแบบ ไอ้สิ่งประมาณนี้ที่นี่มันจะมีคือว่าจากที่เขานี่นะที่เขา บอกมาก็คือว่า ประเทศเขานี่คือว่ามันมุสลิมคือว่า perfect มากคือว่า เหมือนแบบที่ว่านี่ปากีสถานนี่คืออิสลามนี่จะบอกว่าคนอาหรับคนที่นู่นคือว่าอิสลามเขาสูงมากแต่มุสลิมที่นี่ครับ นี่ ผมว่านี่ครับนี่คือความรู้สึกของเขาเขาก็อยากจะ ทำให้ดีที่สุดนะครับคือเขาแต่เขาแบบรู้สึก ดีมากกับ บรรยากาศประมาณนี้ครับแล้วก็เขาก็อยากจะให้มีอีกต่อไปประมาณนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สามารถจะมองฟ้า ที่กว้างใหญ่ จะปวดเมื่อไร ก็มีน้ำตา
ขอข้อ 5.5 เอ้ยไม่ใช่ดิ ข้อ 4.5
ร้องเพลงได้ สามารถ
ถูกแล้วเด็กพอเด็กพอ
คนรักเรื่อยไป
อะไรเขาถ่ายวิดีโอ อ๋อวิดีโอ บ้า โอ้เจ็บเล็บขบ
อะไรเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ครับเล็บขบ เรื่องอะไร
ฉันคงไม่อาจ มีไว้ ต้องหายตัว จะไม่เคยมีใคร ข้ามเวลาไปฉันก็คงจะรู้ ว่าฉันจะต้องอยู่
นะครับแล้วก็ ทางพวกผมมาที่นี่แล้วก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่ครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่พวกผมมาทำค่ายที่นี่นะครับ
ดีครับ ชอบ
แล้วก็เต้หมันมีความรู้สึกยังไงบ้างที่พวกผมมาที่นี่
ดีมาก
มากที่สุดใช่ไหมครับ และกีครับรู้สึกยังไงครับ
ดีมากที่สุด
นะครับครับผมนี่ครับอีกท่านหนึ่งนะครับกีครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ผมมาทำค่ายที่นี่เลยครับ
ดีครับชอบใจที่ข้อที่มาในนี้
ครับผมนี่ก็เป็น เสียงบรรยากาศที่ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่นะครับและอิหม่ามและคณะกรรมการที่นี่ครับได้กล่าว ให้พวกเราได้รู้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดว่าที่พวก นะที่ชมรมเรามาที่นี่นี่เพื่อจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับศาสนาโดยเป็นหลัก เพราะว่า สมาชิกที่มาที่นี่ส่วนมากเป็นนักศึกษามุสลิมครับ
ฮัลโหล
ครับผม แล้วก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่ครับมีความยินดีไหมครับ ถ้าชมรมเราอยากจะทำ กิจกรรมอย่างนี้อีกต่อไปอย่างเช่นปีหน้าอีกปีข้างหน้ามีความสนใจยังไงบ้างครับ
จะดีอย่าง ยินดี
บาลา
เพื่อนมันโกหกจังวะ
เราก็มีหวังนะว่า
เด็กปากเถื่อนเนี่ย
พี่น้องอิสลามของเราจะได้มาเยอะ
ใครถาม
แล้ว เวลามีเทศกาลอะไรบ้างจะได้ไม่ไปเที่ยว ทัวร์จะได้อยู่ในสุเหร่า
ครับ นี่นะครับนี่เป็นความรู้สึกจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่นะครับ ซึ่งก็คือว่าเขาอยากจะให้ เขาคือว่าเขามีความยินดีมากครับว่าอยากจะให้พี่น้องมุสลิมเนี่ยมาถ่ายทอดเกี่ยวกับศาสนาที่นี่เพราะว่า นักศึกษาที่กว่าจะได้เรียนความรู้ประมาณนี้นี่ครับเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยคือว่าต้องไปเรียนข้างนอกต้องใช้ระยะทางไกล เลย ลำบาก แล้วก็คนข้างนอกก็จะเข้ามาที่นี่ก็ลำบากพอสมควรนะครับ เลย อินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยว อีกปีหน้าอินชาอัลลอฮ์นะครับถ้าพระเจ้าให้โอกาสก็ยินดีที่จะมาทำค่ายที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อินชาอัลลอฮ์